จะมีสักกี่ครั้งที่สโมสรฟุตบอลหญิงในไทยจะได้ออกไปวัดความสามารถกับทีมในระดับนานาชาติ ถ้าไม่ใช่แชมป์ไทยวีเมนส์ลีกหนึ่งและได้โควต้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก ก็คงไม่มีทางได้สัมผัสกับทีมระดับนั้น แต่สำหรับสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร นับเป็นว่าสโมสรที่ได้รับโอกาสออกไปหาประสบการณ์เหล่านี้ ชนิดที่เงินก็หาซื้อไม่ได้ ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์นานาชาติ ณ เมืองไถจงประเทศไต้หวัน ถูกจัดขึ้นมาเพื่อเป็นเวทีลับแข้งให้กับทีมฟุตบอลหญิงโดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่สโมสรในไต้หวัน แต่ยังมีทีมฟุตบอลหญิงจากต่างชาติอีกสองประเทศ เข้ามาร่วมแข่งขันในรายการนี้ด้วย ทั้งทีมจากญี่ปุ่นและประเทศไทยที่ได้รับการเทียบเชิญให้เข้าร่วมแข่งขัน โดยสโมสรจากไทยที่เป็นตัวแทนการแข่งขันในครั้งนี้ คือสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร ทีมฟุตบอลหญิงกึ่งอาชีพ จากศึกไทยวีเมนส์ลีกสอง ที่มีสาวินจรัสเพชรานันท์ อดีตเฮดโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชุดคว้าแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสาม เป็นประธานสโมสร ต้องเท้าความก่อนว่าสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร ทำไมจึงเป็นสโมสรกึ่งอาชีพ เนื่องจากนี่คือสโมสรที่ใช้โมเดลธุรกิจสอนฟุตบอล โดยเปิดโอกาสให้น้องๆผู้หญิงที่มีความสนใจรักในกีฬาฟุตบอล มาเรียนรู้ศาสตร์ลูกหนัง และพัฒนาสู่ความเป็นเลิศเพื่อต่อยอดในอนาคต อาทิการได้รับทุนเพื่อเรียนต่อในต่างประเทศเป็นต้น นี่คือสโมสรฟุตบอลที่โค้ชอาร์ตและหุ้นส่วนสร้างมากับมือเพื่อเป้าหมายที่แตกต่างจากทีมอื่นๆในลีก ที่ไม่เน้นผลการแข่งขัน แต่เน้นเปิดโอกาสให้กับนักฟุตบอลที่มาเรียนได้มีเกมลงเล่นในทุกๆสัปดาห์ แต่ในขณะเดียวกัน ความพร้อมด้านทีมงานก็ถือว่าจัดเต็มแบบสโมสรอาชีพ เมื่อมีทั้งผู้จัดการทีม เฮดโค้ช ผู้ช่วยโค้ช โค้ชผู้รักษาประตู แพทย์ประจำทีม และมีเดียสโมสร
ก็ของฟุตบอลหญิงพระนครเนี่ยจริงๆเราเริ่มต้นมาจาก กลุ่มเด็กที่ชอบฟุตบอลนะครับเด็กทั่วๆไปที่แบบอาจจะไม่ได้มีโอกาสเล่นในลีกเราเราทำขึ้นมาเพื่อให้เด็กกลุ่มนี้ได้มีโอกาสได้เล่นในลีกซึ่งโอเคมันก็คือเป็นลักษณะทีมเอกชนที่อาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรที่ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับเราก็ แล้วก็เอางบมาบริหารเพื่อให้มันเติบโต ในในระบบแบบสากลนะครับก็คือใช้ระบบธุรกิจ ที่ทำให้ทีมขยับเติบโตไปได้ด้วยด้วยตัวมันเองโดยที่แบบไม่ได้ยึดติดที่ตัวบุคคลนะครับ แล้วก็ส่วนนักกีฬาเนี่ยเราเราเปิดโอกาสสำหรับทุกคนใครที่มีความความชอบในฟุตบอลก็สามารถเข้ามาจอยกับเราได้แล้วก็คนที่มีความสามารถที่จะไปในระดับ ต่างๆได้ครับเราก็จะมีทั้งได้ทุนการศึกษาหรือว่าเอ่อเรื่องของไปเล่นอาชีพหรือว่าทีมชาติมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ในในลักษณะที่เราทำก็คือมีเส้นทางให้นักกีฬาในการเดินแล้วก็ ใช้การประเมินแบบตรงไปตรงมาในการพูดคุยกับตัวเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็น part ของพระนครที่เริ่มทำแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คืออนาคตของเด็กๆเราเรามองเรื่องของเด็กๆเป็นเป้าหมายแรก ส่วนในลีกที่เราร่วมแข่งขันก็คือเราต้องการใช้ลีกเป็นการพัฒนาเด็กๆให้ให้เติบโตได้เรียนรู้จากการแข่งขันด้วยนะครับ
สำหรับฟุตบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์นานาชาติณเมืองไถจงประเทศไต้หวัน ทัพบลูสวิงต้องลงทำการแข่งขันทั้งหมด สอง เกม กับเกาสงแอคแทเกอร์ ทีมแชมป์ลีกไต้หวันปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้สิทธิ์ไปลงแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มในศึก เอ เอฟ ซี Women's Champions League สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก และทีมไถจงบลูเวล ทีมรองแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มีนักเตะสาวไทย ดีกรีระดับทีมชาติค้าแข้งอยู่ถึง สี่ คน ประกอบไปด้วยพิสมัยสอดใส ศิลวรรณอินตมี สาวลักษณ์เพ็งงาม และโชมณีทองมงคล
ของพี่ก็ก็เหมือนใช้ชีวิต เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ตื่นเช้ามาก็ทำกิจวัตรประจำวัน แล้วก็ตอนเย็นมาก็เข้ามาซ้อมที่สนาม ก็เป็นเรื่องปกติก็เหมือนใช้คนใช้ชีวิตเหมือนคนไต้หวันทั่วไปค่ะสำหรับพี่ก็มันเหมือนยุคที่ที่เราผ่านทุกอย่างมาแล้วทั้งบอลโลกทั้งอะไรมาแบบทั้ง เอ่อเขาเรียกนะ เอ เอฟ เอฟ อะไรเงี้ยเราก็เหมือนผ่านตรงนั้นมาแล้วเราเราก็รู้สึกว่าเราสำหรับพี่นะ อยากรู้ว่า ความสามารถเราอ่ะมันมันมันถึงไหนมันไปได้มันสู้ต่างชาติมันสามารถ ไปเล่นลีกระเอ่อลีกอาชีพในต่างประเทศได้ไหมอะไรมันมันมันเหมือนหาความท้าทายใหม่ๆมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
เอาดีๆนะ
ทีแรกก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่แบบว่า อย่างน้อยก็แบบมีพี่ปุ๋ยอยู่ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบอุ่นใจแล้วนิดหนึ่ง ก็มีตัวช่วย ก็ ช แบบลอง พี่เขาก็ชวนลอง ๆ มา อะไรอย่างเงี้ย แบบ เปิดประสบการณ์ใหม่ ๆ อะ
ก็แน่นอนค่ะ มันก็มีความแตกต่างค่ะ ที่นี่เขา จัดเล่นแบบ เหมือนทั้งปีเลยค่ะ เขาก็จะมีบอลถ้วย มีลีก อย่างงี้ใช่ไหม แต่ ไทยเรา ก็ไม่ได้ เล่นทั้งปี ไม่ได้ต่อเนื่อง ใช่ค่ะ มันก็มีความแตกต่างอยู่ค่ะ
ของพี่มองในเรื่องของความเข้มข้นของของแต่ละทีมเวลาแข่งขัน ช่วงที่พี่มาแรก ๆ มันก็ยังมีข้อแตกต่างหมายถึงว่าผลการแข่งขันมันก็มีแบบ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แต่ทุกวันนี้คือเอ่อทุกวันนี้ก็คือในอยู่ในระดับเดียวกันคือทุกทีมก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอ่อความเข้มข้นหมายถึงว่าความดุดันในการเล่นคือแบบ มันมันไม่สามารถผ่อนได้เลยอะไรเงี้ยแม้กระทั่งตัวเราเองอย่างเงี้ยคือแบบต้องพัฒนาตัวเองอยู่อยู่เสมออย่างเงี้ยค่ะ
และตลอดทัวร์นาเมนต์นี้ก็ทำการแข่งขันที่สนามไถหยวน รังเหย้าของไถจงบลูเวลส์ ซึ่งบรรยากาศที่สนามก็ถือว่าอบอุ่น และทีมจากไทยก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเจ้าภาพฝ่ายจัดการแข่งขันทั้งสองวัน ขณะที่การแข่งขันก็เป็นไปอย่างเข้มข้น น้องๆสโมสรฟุตบอลหญิงพระนครตั้งใจเล่นและสู้อย่างสุดความสามารถ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งทีมจากลีกสูงสุดไต้หวันได้ทั้งสองทีม ซึ่งก็ไม่มีอะไรเสียหายเพราะประตูที่เสียไปยังเทียบไม่ได้กับประสบการณ์อันล้ำค่าที่น้องๆได้รับกลับมา
ก็ เหนื่อยค่ะ เราค่อนข้างต้องวิ่งเยอะมากเลยค่ะ ขึ้นลงขึ้นลง เพราะว่าเขาก็โต้กลับเร็ว เวลาที่เราเสียบอลอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาถึงปีกตลอดเลยค่ะ เป็นเป็นครั้งแรกที่ เอ่อได้ได้ได้เจอกับเขาแล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงที่เขาเล่นเร็วค่ะ
เขาแข็งแกร่งมากค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบหนูยืนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พอหนูเก็บบอลได้เขาก็เข้าชิดตัวอย่างเงี้ยทำทำให้หนูแบบขยับยากอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากค่ะ ก็คือแบบได้เห็นอีกขั้นหนึ่งของฟุตบอลหญิงเลยค่ะ คิดว่าแบบเราก็ต้องแบบไปปรับปรุงปรุงตัวเองให้มันแข็งแกร่งขึ้น
นี่คือการแข่งขันเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างแท้จริง นี่คือการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตร และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่าง สาม ประเทศ จึงทำให้บรรยากาศในทีมค่อนข้างผ่อนคลาย และสนุกสนานตามคาแรคเตอร์ของน้องๆทีมพระนครนอกจากเจ้าภาพฝ่ายจัดการแข่งขันจะดูแลด้านการแข่งขันแล้ว ยังได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของประเทศไต้หวัน เพื่อพาน้องๆเที่ยวชมเมืองไถจงตลอด หนึ่ง วันเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมการปั่นจักรยานไถจง หรือโรงงานใจแอน ซึ่งเป็นโรงงานจักรยานที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ตามด้วยมิตซุยเอาท์เลทพาร์ค วัดต้าเจียเจิ้นหลาน ชมกังหันลมที่พื้นที่ชุ่มน้ำเกาเหมย และปิดท้ายด้วยการเดินช้อปปิ้งและเดินเล่นที่ตลาดกลางคืนฝงเจียในฐานะที่ผมได้คลุกคลีกับน้องๆ ทีมสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร ก็สามารถพูดได้ว่านี่อาจจะเป็นเพียงทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างประเทศเล็กๆ แต่สามารถจัดการแข่งขันได้อย่างมีมาตรฐาน จุดมุ่งหมายของรายการนี้ไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลสโมสรหญิงชิงแชมป์นานาชาติ ณ เมืองไถจงประเทศไต้หวัน จึงเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ครบเครื่อง เหมาะสำหรับทีมฟุตบอลหญิงที่อยากมา challenge ศักยภาพ และ outing ไปในตัว
那主要的原因是因为大家都知道这两年哈已经开始有那个女子亚冠的比赛。那台湾自己本身在联赛里面的球队数量比较少哦，所以台湾的选手比较少跟 <clears throat> 亚洲其他国家的选手来比赛，所以我就觉得说，是不是要安排我们国内的选手跟呃其他周边的国家，例如泰国、韩国、日本的球队来交流？所以我就希望说能够邀请一些不同球风、不同风格的球队来到台湾，那让台湾的选手也有机会接触到不同国家的足球的体系。啊，因为我是听说帕拉控这支球队在泰国是一支比较新的，然后比较年轻的球队，那他们有在泰国要往上这种挑战，呃，比较高层级比赛的这种野心。好，那我觉得对我们来讲是一个好的训练，然后对于帕拉贡来讲，他们可能也是一个难得的出国跟其他球队交流的经验，也能够帮助他们成长。那这是双方算是彼此互惠的一个邀请赛。
啊，因为我本身很喜欢旅游嘛，那曼谷跟冲绳我都很熟悉。然后我觉得说，除了运动之外，哈，也应该让不同的城市之间彼此可以呃介绍自己国家的观光文化，好，然后利用运动，利用足球，然后让大家可以更认识彼此。我觉得这是一个最好的外交活动。
และจากการที่ผมได้คุยกับฝ่ายจัดการแข่งขัน เขาได้ชื่นชมสปิริตและความเป็นมืออาชีพของสโมสรฟุตบอลหญิงพระนคร ในฐานะตัวแทนประเทศไทยพอสมควร ดังนั้นเชื่อว่าการสร้างมาตรฐานแบบนี้จะทำให้ทีมอื่นๆ หรือแม้แต่ทีมพระนครก็มีโอกาสที่จะถูกเชิญมาแข่งขันรายการนี้อีกครั้งในปีต่อๆไป